ยีนส์ตัวเดียวกัน ใส่แล้วรู้สึกต่างกัน คุณเคยสงสัยไหมว่า เพราะอะไร น้ำหนักของผ้ายีนส์หรือที่เรียกว่า denim weight คือหนึ่งในสิ่งที่คนรักยีนส์ไม่ควรมองข้าม วันนี้คริสซี่จะพาคุณไปเจาะลึกว่า น้ำหนักออสของยีนส์มีผลต่อความรู้สึกของการใส่ยังไง ไม่ใช่แค่ความหนา แต่ส่งผลถึงความสบาย ความเท่ ความทน แม้กระทั่งไลฟ์สไตล์ของคุณเลยค่ะ Denim Weight วัดเป็นหน่วย ออนต่อหลา ออส square yard ยิ่งตัวเลขมาก ผ้ายิ่งหนา ยิ่งหนัก โดยทั่วไปแบ่งเป็น สาม กลุ่มค่ะ หนึ่ง Lightweight หนัก ห้าถึงสิบ ออนซ์ สอง Midweight หนัก สิบเอ็ดถึงสิบห้า ออนซ์ สาม Heavyweight หนัก สิบหก ออนซ์ขึ้นไป Lightweight Feeling เบาใส่ง่ายทุกวัน ยีนส์น้ำหนักเบา เหมาะกับเมืองร้อนอย่างกรุงเทพมาก ๆ เลยค่ะ Feeling ตอนใส่คือ นุ่ม เบา ใส่ง่ายไม่อึดอัด แต่ข้อเสียคือ ไม่ทนเท่ายีนส์หนัก และไม่เหมาะกับสาย raw denim หรือสาย hardcore เท่าไหร่ค่ะ Midweight สมดุลที่สุดใส่ได้ทุกโอกาส ถ้าคุณกำลังเลือกยีนส์ตัวแรก Midweight คือคำตอบ ไม่หนักเกินไป ไม่บางเกินไป อยู่ในจุดสมดุลของความหนาและความสบาย เหมาะกับใส่ทำงาน เดินทาง หรือวันธรรมดาทั่วไป Heavyweight ความหล่อ ความดิบ ความทน ยีนส์น้ำหนักมากไม่ได้เหมาะกับทุกคน แต่ถ้าใครชอบ raw denim หรือสายสะสมต้องโดน Feeling ตอนใส่ตอนแรกอาจแข็ง ต้องใช้เวลา break in เมื่อเวลาผ่านไป มันจะเข้ารูปคุณแบบไร้ที่ติ และมันอยู่กับคุณไปได้หลายปีเลยค่ะ น้ำหนักมีผลต่อ feeling ตอนใส่ยังไง น้ำหนักผ้าส่งผลต่อหลายอย่างเช่น ความร้อนขณะใส่ การระบายอากาศ ระยะเวลาการ break in เสียงและสัมผัสเวลาขยับตัว และแม้แต่กลิ่นของยีนส์ค่ะ จะเลือกยังไงให้เหมาะกับเรา ให้เริ่มจากไลฟ์สไตล์ค่ะ อยู่เมืองร้อน ทำงานออฟฟิศ เดินเยอะไหม หรือขี่มอเตอร์ไซค์ทุกวันหรือเปล่า น้ำหนักผ้ายีนส์ที่ดี ควรตอบโจทย์ชีวิตเรา ไม่ใช่แค่เท่หรือแพง ถ้าคุณรู้ว่ายีนส์ สิบสอง ออนซ์เหมาะกับชีวิตคุณมากกว่ายีนส์ สิบแปด ออนซ์ คุณจะไม่เสียเงินซื้อตัวผิดอีกเลย แล้วจะรู้เลยว่า feeling ดีๆ เวลาใส่ยีนส์ไม่ได้มาจากราคา แต่มาจากความเข้าใจ ลองนึกภาพตามนะคะ ใส่ยีนส์เก้าออนซ์ เดินเล่นสวนจตุจักร สบาย นุ่ม เย็น ใส่ สิบสาม ออนซ์ ไปนั่งคาเฟ่ เท่ พอดีตัว ใส่ ยี่สิบเอ็ด ออนซ์ ขี่บิ๊กไบค์ท้าฝน หนัก แน่นแกร่ง นั่นล่ะค่ะ feeling ที่แตกต่างตามน้ำหนักผ้า ถ้าคุณใส่ยีนส์แล้วไม่เคยรู้สึกว่าทำไม feeling มันเปลี่ยนไป วันนี้คุณเข้าใจแล้วว่าน้ำหนักของผ้าเป็นอีกหนึ่งของคำตอบ คราวหน้าจะซื้อยีน ลองดูออนซ์ข้างป้าย แล้วเลือกให้เหมาะกับตัวคุณนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเข้าใจเรื่องยีนแบบลึกๆ ไปพร้อมกับคริสซี่ค่ะ รักนะคะ จากใจคริสซี่ค่ะ